ขอบคุณบอสของเรามากๆค่ะ ที่จัดงานสัมมนาครั้งนี้ขึ้นมาค่ะ ก็ทำให้หลายๆคนค่ะ เข้าใจว่าเราต้องผ่านพ้นอุปสรรคอะไรแล้วเราต้องปรับตัวยังไง ต้องเดินไปข้างหน้ายังไง สามารถนำไปใช้ในธุรกิจของเรา และก็ในชีวิตประจำวันของเราได้ด้วยค่ะ
ความรู้ในวันนี้นะคะ จะนำไปพัฒนาตัวเองและจะส่งต่อทีมนะคะทำให้เรามียอดขายที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ประทับใจมากแล้วก็ขอขอบคุณบอสทั้งสองท่านนะครับ ที่นำโอกาสดีๆ มาให้กับครอบครัวเรานะครับ
ให้แง่คิดในการทำงานนะครับ การช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกันไปปรับใช้ในการทำงานและชีวิตประจำวันและสร้างทีม ให้เติบโตต่อไปครับ
ได้ทั้งพลังนะครับ เรามาชาร์จพลังกันเต็มที่นะครับ ทั้งได้ความรู้นะครับว่าเราจะกลับไปทำทีมยังไงให้เติบโตนะครับ ความสามัคคีความเชื่อมั่นมาเต็มครับผม
ดีใจมากๆที่มาเจอตัวแทนทุกคนแล้วก็ขอบคุณบอสมากๆนะคะ ที่จัดงานดีๆแบบนี้ค่ะ
และวิธีการต่างๆนะครับที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้นะครับ สามารถนำไปใช้ ในการบริหารทีมให้เติบโตยิ่งๆขึ้นไปด้วยครับ
วันนี้ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆนะคะ ที่ได้มาเจอครอบครัวออร่าริชแล้วก็ได้มาร่วมสนุกสนานเหมือนในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณบอสมากๆนะคะ
ต้องขอขอบคุณบอสมากๆนะคะ ตื้นตันแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นงานที่ทำให้เรามีพลังและกำลังใจที่สุดเลยค่ะ
ครับก็ตื่นเต้นมากๆครับ ก็อยากให้ทุกคนที่ดูอยู่นะครับ รอบหน้าห้ามพลาดเด็ดขาด
ขอบคุณออร่าริชมากๆนะคะ วันนี้ก็พร้อมลุยแล้วก็พร้อมรับความรู้ขอบคุณก็ทั้งสองมากๆนะคะพร้อมลุยค่ะ
ออร่าริชนะคะ ไม่ได้ให้แค่ความสวยนะคะ ยังให้ความรู้ให้วิชาการต่างๆ ที่จะไปพัฒนาตัวเองได้โค้ชคนนี้นะคะ เป็นคนที่ปลุกพลังในตัวปาล์มนะคะ ที่ทำให้ปาล์มอยู่มาได้ถึงแปดปีค่ะตรงนี้เลย บอกเลยว่าวันนี้ที่มันค่ะ
บอสมีแนวคิดกว้างไกล การจัดสัมมนาแบบนี้จะเฮ็ดให้ตัวแทนทุกคนแม้กระทั่งแม่ทีมมีพลังปลุกพลังขึ้นมาเนาะ มีทั้งความรู้ได้ทั้งประสบการณ์ได้ทั้งความม่วนพร้อมด้วยได้รับพลังบวกไปหลายเนาะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณบอสทั้งสองมากๆเลยนะคะ ให้รู้ว่าตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้น ได้ความรู้เพิ่มขึ้นมากๆเลย
วันนี้ก็คือมีไฟในตัวได้กลับไปพัฒนาตัวเองแล้วก็ลูกทีมค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณบอสทั้งสองนะคะ ที่นำโค้ชดีๆมาส่งต่อ ก็ได้พลังเยอะมากเลยค่ะทำให้แบบว่า ความคิดของเราอะค่ะ เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีค่ะ แล้วก็ได้ความรู้เยอะมากค่ะ
ทำให้รู้วิธีในการปลุกพลังปลุกยักษ์แห่งทรงพลังของตัวเองขึ้นมาได้ และโจเชื่อว่านะคะเราหนึ่งคนสามารถปลุกพลังตัวเองได้ และเราสามารถส่งต่อพลังนี้พลังอันยิ่งใหญ่ให้กับคนรอบข้างได้เช่นเดียวกันค่ะ
ว่าใครมางานนี้นะครับโชคดีมากนะครับ คือได้พลังนะครับ ได้กำลังใจไฟมากครับ พร้อมที่จะลุยกับ AuraRich ครับ
บอกเลยว่างานนี้ยอดเยี่ยมที่สุดเลย ภูมิใจหลายเนาะที่ได้เข้ามางานนี้เนาะขอบใจบอสหลาย ๆ เด้อ
ขอขอบคุณบอสทั้งสองมากๆค่ะ ที่ให้โอกาสได้เข้ามาเรียนรู้พัฒนาตัวเองในวันนี้ค่ะ พร้อมปรับปรุงตัวเองพร้อมพัฒนาตัวเอง แล้วก็นำไปส่งต่อในทีม พร้อมลุยค่ะ
ขอบคุณบอสวัดบอสยุ้ยมากๆ อยากให้ทุกคนนะครับมางานของออร่าริชที่จัดขึ้นทุกงานนะครับ ทุกคนออกไปเนี่ยต้องประสบความสำเร็จแน่นอนครับ
รอบนี้นะครับต้องบอกกันเลยว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับบอสใส่ใจเนื้อหานะครับตั้งแต่การเลือกโค้ชนะครับมาสอนเราประทับใจมากๆครับ
ความรู้ที่ได้รับนะคะ วันนี้คือเต็มอิ่มมากๆ มีเป้าหมายชัดเจนค่ะว่าจะสร้างองค์กรให้เติบโตนะคะ แล้วก็พิชิตเป้าหมายกับบริษัทออร่าริชดีใจมากๆ ที่วันนี้ไม่ใช่แค่ตัวเราสองคนนะคะ ที่มีโอกาสได้มาเรียนได้นำพาลูกทีมค่ะ ได้มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่อยากเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ เข้ามาสู่ในครอบครัวของออร่าริชต้องบอกว่าอยู่ครอบครัวนี้นะคะ ไม่มีผิดหวังออร่าริชฝากชีวิตได้ค่ะ